สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ก็เป็นทางการแล้วนะครับกับประเทศญี่ปุ่นโอ้โหเรียกว่ารายงานมาจากกรุงโตเกียวเลยนะ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายนก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันแล้วนะครับว่าวันนี้ ประเทศญี่ปุ่นได้ทำการเปิด pre-order นะครับเป็นวันแรกนะครับก็เรียกว่าทางห้างโยโดบาชิหรือว่าร้านค้าอื่นๆก็ตามนะครับในประเทศญี่ปุ่นก็คงจะเปลี่ยนป้ายกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับเพราะตอนที่ผมมาเมื่อวานนี้นะครับจนถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับยังไม่มีป้ายตัวนี้เลยนะครับแต่ในวันนี้มีป้ายแสดงออกมาให้เห็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับประเทศญี่ปุ่นที่เปิด pre-order เครื่อง PlayStation ห้า Pro นะครับโอ้โหเรียกว่าราคาเพื่อนๆเป็นไง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน น้องๆระดับ หนึ่งแสน เยนก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ราคาสูงเป็นในประวัติการของประเทศญี่ปุ่นเขาเลยนะครับก็เรียกว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ หนึ่งแสน เยนก็ประมาณ สองแสน เอาไม่ใช่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับบวกขึ้นมาอีกประมาณ สองพัน เยนนะครับก็อ่าไม่ใช่ดิไม่ใช่ สองพัน เยนดิ สองหมื่น เยนนะครับ สองหมื่นสอง โอ้โหก็เรียกว่าน้องๆสองห้าสองหก แพงนะครับก็ถือว่าแพงแต่ว่าถ้าเกมเมอร์คนไหนที่ รอไม่ได้นะครับอยากจะได้เครื่องแบบอย่างทันทีแบบอย่างทันทีผมก็เชื่อนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันแรกในการ walk in เลยนะก็น่าจะหาซื้อได้ไม่ยากเย็นมากนักนะครับมากนักนะครับกับตัว PlayStation ห้า Pro นะครับอืมก็เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าจะมีการปรับเปลี่ยน layout อะไรกันบ้างไหมอ่ะโอเค อันนี้นะครับ Astro Bot ก็ยังคงได้รับความนิยมทั้งในตัวงานโตเกียวเกมโชว์นะครับ อ่า accessory อุปกรณ์เสริม PlayStation Portal มีแล้วนะครับตัวรุ่น New Model อ่านี่ หนึ่งแสน สองหมื่นเยนนะครับ ป้ายป้ายป้าย มี add-on เพิ่มขึ้นมาอยู่ข้างล่าง หนึ่งแสนสองหมื่นเยน ยังไม่มีตัว demo เอาวางวางโชว์นะเพื่อนๆ อืม แต่ก็เห็นแล้วว่ามันมีความคึกคักนะครับ อยู่คู่กับ พี ซี เลยนะโอ้โห เรียกว่าป้ายยาเห็นเห็นเลย อาร์ โอ จี Ally X นะครับ ก็ได้รับความสนใจนะครับ นี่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  Game Pass ของดีของดี ของดีในประเทศญี่ปุ่น อ่าอันนี้บ้านเราไม่เคยเห็นแน่นอนเลย แบบเป็น gift card ขูดเอา คล้ายๆ PlayStation Plus ที่เพื่อนๆซื้อในเซเว่น ดูราคากันหน่อยเพื่อนๆ โอ้โห Ally X แพงกว่า <laughs> PlayStation ห้า Pro นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่าเดี๋ยวมาดูเทียบราคากันดู โอ้โห เป็นไง โอ้โห คุ้มไหม เอาวันไหน <laughs> พี เอส ห้า Pro หรือ Ally X อืม ก็เรียกว่าเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ สาย พี ซี ก็เรียกว่า ราคาก็โหดอยู่แล้วนะ ไปเปรียบเทียบกับ PlayStation ห้า Pro ก็ เด็กน้อยไปเลย นะครับ เด็กน้อยไปเลย ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้ว แสดงว่าตอนนี้ก็อาจจะมองได้นะว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล high-end นะครับ อย่าง PlayStation ห้า Pro ก็น่าจะ ขยับราคาตามพวก พี ซี Handheld หรือเปล่า นะครับ เออ อันนี้ก็พอที่จะมองได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ เพราะ พี ซี Handheld เนี่ยราคาน้องๆเนี่ยสเปคแบบระดับกลางขึ้นไปค่อนข้างที่จะท็อป ก็อยู่ในระดับ แสนเยน นะครับ ระดับแสนเยน นะครับ ระดับแสนเยน อาจจะเป็นในการปรับราคาล้อกันไปตามสภาพของทางฝั่ง พี ซี Handheld ด้วยหรือเปล่า ในเมื่อเห็นว่าตลาด พี ซี Handheld ราคาระดับแสนเยนเนี่ยยังมีคนซื้อยังมีคนเล่นนะครับ ทางโซนี่เองก็คงมองว่ามันก็น่าจะต้องทำได้เหมือนกันกับในทางฝั่งตลาดเครื่องเล่นเกมคอนโซลสำหรับในทฤษฎีตัวนี้นะเพื่อนๆ ไม่ได้ไปเอาในทฤษฎีที่เพื่อนๆคิดกันหรือว่ามโนกันไปว่าเป็นเพราะการดำเนินธุรกิจในการสร้างตัวเกมที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามีปัญหามานะครับ แล้วก็ตอนนี้ปิดตัวไปแล้วนะครับกับเกมตัว Concord นะครับอืมก็ทำมองในมุมนี้ก็ได้เหมือนกันนะอืม ว่าตลาด อย่างในทางฝั่ง พี ซี ราคาก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็แรงเหมือนกัน อืมแต่ที่ไม่แรงเลยเนี่ย แต่ที่ไม่แรงเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวระบบบริการ ของ Game Pass ราคาค่อนข้างถูก อืม อ่ะฝั่งนี้ก็โซนของ สาย พี ซี อุปกรณ์ของ InZone InZone นี่ก็คือของ Sony นะเพื่อนๆ บางคนยังไม่รู้ นะไม่ว่าจะเป็นตัวจอมอนิเตอร์ ก็มีให้นะครับ อยู่ชั้นอิเล็กทรอนิกส์ชั้น
Find
ข้างล่างนะครับอืม
of cameras, watches, computers, game consoles, toys, audio components, smartphones, home appliances, cosmetics, and more.
ส่วนอันนี้
Also offer tax-free shopping.
ก็จะเป็นของทางฝั่ง
Yodobashi Camera is the best place to shop for you.
ฝั่งปูนินนะครับ
We hope you enjoy your shopping with us.
ไม่ต้องพูด เยอะ ยังคงได้รับความนิยมร้อนแรงเช่นเคย
Please feel free to ask our
นะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็น่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดที่มีราคาถูกที่สุดแล้วในเวลานี้ นะครับและผมมาที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้ ตามรถไฟฟ้าหรือว่าสถานที่ต่างๆ ก็เห็นเกมเมอร์หยิบเครื่องเล่นเกมพกพาที่ชื่อว่า Nintendo Switch นะครับมาเล่น อยู่เนืองๆนะครับมาเล่นอยู่เนืองๆยังไม่เห็นหยิบ PlayStation Portal ออกมาเลยนะเพื่อนนะครับอันนี้แหละก็เป็นการรายงานแบบ วันวาง Pre-order วันแรกกับ PlayStation ห้า Pro ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับกับกรุงโตเกียวนะครับที่ย่านอากิบะนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับจะมาท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนพฤศจิกหรือว่าธันวา ก็ลองดูกันนะครับว่าจะซื้อที่ไทยหรือว่าจะซื้อที่ญี่ปุ่นกันดีนะครับก็ลองดูกันได้ นะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ